ผู้เดินตามพระองค์ โปรดเมตตา ผู้เดินตามพระองค์ ด้วยใจมั่นคง ต่อพระองค์นิรันดร์ องค์พระคริสต์บูชา โปรดวันข้าเจ้าจอมราชา องค์พระองค์ทรงพระ ดูชีวันถวายพระองค์ เมตตา ผู้เดินตามพระองค์ โปรดเมตตา
กราบนมัสการคุณพ่อสุ ดอนจันทร์ อุปพระสังฆราช ผู้เป็นประธาน ผ้าป่า ของจังหวัดบ้านโนนแฝก คุณพ่อเฉลียว ว่าพิกังคุณพ่อชัยวัฒน์ คุณพ่อสุเทพ คุณปี คุณพ่อประวัติ กับผม นายสมร ชินวงศ์ กำนันตำบล takoeng ขอกราบขอบพระคุณ พี่น้อง ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทั้งหลาย ที่ได้ ร่วมพลัง ร่วมใจเป็นหมื่นๆดวง จัดงานต้อนรับให้ป่า มาซอยวัดบ้านโนนแฝกที่นี่ทุกท่านนะครับ ช่วงใน เทศกาลนะครับปีใหม่พร้อม กับผมนะครับและกับพี่น้องบ้านโนนแฝกรู้สึกดีหลายๆขอขอบคุณ แขกผู้มีเกียรตินะครับที่เคารพรัก ที่ร่วมพลัง ร่วมแรงใจ เป็นหมื่นๆดวง ที่มาซอยวัดป่า สร้าง ที่พักให้พระพุทธเจ้าที่เฮาสิมาเคารพ บูชา นะครับของหมู่บ้านโนนแฝกในครั้งนี้ ครับในโอกาส ช่วงต้อนรับพระป่านะครับ พวกผม ชาวบ้านโนนแฝก บ่มีหยังสิตอบแทน ให้พี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพรักนะครับ รวมทั้ง คริสต์และก็ทั้งพุทธ ที่เพิ่นซอย กำลังใจกำลังทรัพย์มาในครั้งนี้ ขอให้พระผู้เป็นเจ้าอวยพร ให้พี่น้องผู้มีเกียรติทุกๆท่าน นะครับรวมทั้งญาติพี่น้อง ชาวบ้านโนนแฝก ที่ร่วมพลังงานใจซอยกันจัดงาน ในมื้อนี้ ขอให้ดวงวิญญาณ ของ ปู่ของยาของญาติ พี่น้องชาวบ้านโนนแฝกของเรา ที่อันศักดิ์สิทธิ์ และก็องค์พระกุมารเยซู ให้ฟ้าคุ้มครอง ญาติพี่น้องทุกๆท่านตลอดถึงคุณพ่อ ด้วยความปรารถนาดีของพี่น้องชาวบ้านโนนแฝกทุกคน แล้วก็ขอให้พี่น้อง รับประทานอาหารตอนเป็นพิธี แล้วก็ขอให้เดินทาง กลับบ้านด้วยสุขสวัสดิภาพทุกๆท่านครับขอขอบคุณครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับนะครับตัวแทนสตูลโนนแฝกเนี่ยนะครับเนาะ
ดีใจนะครับถึงที่เมื่อยก็เศร้าเมื่อยเพราะว่า เห็นน้ำใจพี่น้องนะครับ ที่มาหลั่งไหลมานะครับ มาซอย ผมก็คิดว่าจะได้เห็นหลายปานนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่า หลายนะครับขอกราบขอบพระคุณ พี่น้อง ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเด้อที่มาร่วม งานในครั้งนี้ แล้วก็ขอให้พระกุมารเยซูนะครับอวยพรให้พี่น้อง ชาวบ้านโนนแฝก แล้วก็ ต่างวัดทุกๆวัด ทุกๆสารทิศที่มาร่วม ก็ขอให้อวยพรกับผู้ที่เพิ่นบ่ได้มาร่วมนำเพราะว่าเพิ่นก็คือสิฝากเป็นซองเป็นเงินมานะครับ สำหรับต้นประปานะครับก็คือสิพันดิ่งมื้อนี้ก็คือพันดิ่งเพราะว่า ยังมาบ่ทันเบิดนะครับคิดว่าสิเพิ่มอีกนะครับ ก็หวังของผมว่าคือสิเพิ่มมาอีกเพราะว่าตามสายรายงานมานะครับ ขอ บ่มีอย่างหลายนะครับก็ขออวยพร ให้พี่น้องทุกๆท่านจงมีความสุขความเจริญ ในช่วงปีใหม่ปี 2554 นี้ นะครับทุกๆคนมีพลังกายพลังแข็งแรง ความเจ็บจะได้ความไข้ใหญ่มี ขอให้พระอวยพรทุกคนนะครับขอขอบคุณครับ
บุญผ้าป่าด้วยในคราวนี้นะครับ เชิญกำนันรับมอบเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทครับขอเสียงปรบมือขอบคุณท่าน
วัดบ้านไร่อยู่กับท่านหลวงพ่อคูณนะครับก็ไปถวายเพลงกับครอบครัวเมื่อเช้าเนื่องจากวันขึ้นปีใหม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากการขึ้นปีใหม่ก็ขออวยพรนะครับขอคุณพระศรีพระรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงนะครับไม่ว่าจะเป็นดวงวิญญาณของท่านท้าวสุรนารีหลวงพ่อคูณก็ดีนะครับโดยบันดาลให้ทุกคนนะครับได้ มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่เดินทางมาจากกรุงเทพหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับในวันหยุดครั้งนี้ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ มีงานมีอะไรก็เดี๋ยวก็จะได้พบปะพูดคุยกันอีกนะครับผมก็อยู่ห้วยแถลงก็จะไปมาเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดใครมีเรื่องทุกข์ร้อนใจอะไรก็ให้ ประสานกันขึ้นมานะครับทางนี้ทางนั้นก็เป็นลูกชายของท่านอำเภอไพโรจน์ก็จะไม่ทิ้งอำเภอห้วยแถลงไปไหนขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านสสครับ
เจ๊ อย่านั่งนอกยังทางมันในเด้อมันแหงแปรอยู่ จักหน่อยก็ได้เต้นดอก ฮัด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 เอาละเอา เดาซ้ำเงิน200อย่าบอกผัวเฮาเด้อว่าเจอเฮาอยู่นี่ มันมาตักอีหลีมามองพี่มีนักร้องออกแป้งถือใจกะซึมมันไหลไปกองให้ปวดในสมองได้เห็นนักร้องรูปหล่อ ปิดบังให้เด้อที่เจอเฮากินเหล้ายังได้โอ้ตั้งเอาขอเหล้าให้แล้วก็ตาใจความคนสิสุมหัวใจจะลามันมวนกักเราดาวเฮามาในก็ประสิงยามเฮาอยู่บ้านเจกันละเอาใจผัวลูกก็อ่อนอัวเมียผัวเฮาจมมาแกงแกงมาในใครแน่ได้ฟังแต่เสียงเพลงดนตรีก็มาเล่นได้เกินเคียงเอ้ยถือ อย่าบอกผัวเฮาเด้อว่าเจอกันเมื่อนี้ปิดบังไว้ดีๆกินจำทีเลยหมอหาสิใจเองเจ้าบ่จงเกรงใจก็เงินเฮามีพ่อเมื่อนี้เฮาขอโสดแน่ ขอเสียงคนโสดหน่อยคนโสด โสดเบิดบ้าน อันสีชมพูนี่ก็โสด ยามเฮาอยู่บ้านเจอกันละเอาใจผัวลูกก็อ้วนผัวเมียผัวจมมากันใกล้นี่ใกล้แน่ได้ฟังแต่เสียงเพลงดนตรีก็บรรเลงได้เกิดแค่อ้อยชื่อฟัง อย่าบอกผัวเฮาเด้อว่าเจอกันเมื่อนี้ปิดบังไว้ดีๆกินเต็มที่เลยหมออาสิใจเองเจ้าบ่ต้องเกรงใจก็เงินเฮามีพ่อมื่อนี้เฮาขอโสดแน่ หน้าหาหน้าเวทีวันนี้รีราไม่เท่าไหร่ขอกราบขออภัยไว้นะที่นี้ก็แล้วกันค่ะเปิ้นเจ้าเยี่ยว เมียผู้ใหญ่บ้าน บ้านดอนกอยนั่งอยู่ใส่เนาะค่ะเนาะเมียผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่ใส่ค่ะ โปรด